ยกินไหม ง่าย
รถ
ยังเหมือนเดิม <laughs> ไป
ไปลูกอยู่
แม่นั่งกินข้าวแซ่บๆเลย
พ่อแม่ไอ้กินข้าวโอ้ละไหมเราก่อนมาย้ายเลยฟ้า
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับเบ
กับเชียงคานรอบที่ 80
ย แต่พวกอ่ะแล้วพวกอ่ะเจ้าจำเลยวะจานพัดก่อน
เชียงคานรอบที่80ก็ไม่เบื่อ
มากินข้าวหนังค่อยมาแม่ตับข้าวมาหูไอ้ใช่ไหม
ตำซั่วบะฮุง
โอ้ เรามีปลาร้าของเราเอง
มื้อนี้ค่อยพักใกล้ๆนี่พักนี่เลยใกล้ๆ
แล้วมีแบรนด์ของเรา เมื่อนี้พักเสร็จบอกค่ะเมื่อยัง
กุหลาบแดง กำลัง อากำลังบานที่อาย ส่ง ละมอบให้แม่ โชมยอง ดำรงความ รักไว้อย่าไล่ลาบัดหา เช้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดยามไกล
ไปเดินหาปอบปลาคาไม่เจอนะ
ตอนนี้อากาศประมาณ10องศาหนาวมาก
อืม มันกันบ้านเปล่าเนี่ย
หนักไหมเนี่ย หนักไหม
หนักเลยมีปืนเขาบอก
อันนี้นี่มีอะไรเนี่ย นี่กระเป๋าบอก กระเป๋า ซูเปอร์แมนมันได้นะ
<laughs>
ยายจะเนียน
กี่จังหวัดแล้วบอกเขาดิ
ไปเลยครับ แล้ว นี่คือ ซุ้มดอกช่อม่วง
Go go.
นี่คือเชียงคาน
งามแห้งพี่น้องนะครับตอนนี้ใครบอกว่าพระอาทิตย์มีดวงเดียวสองดวง หนึ่งสองหนึ่งสองเห็นไหม
แค่เห็นเท้าที่ยืนเฝ้าประตูก็น่ากลัวแล้ว
พระเวทเหรอ
อืม
แล้วเราก็มาถึงถนนคนเดินเชียงคานเป็นที่เรียบร้อย มาหลังปีใหม่คนกสิบ่มีค่อยมีหรอกจักหน่อยเขาเจ้าจังสิมาตั้ง ร้าน ตอนนี้ก็สิมี เดี๋ยวเขาสิพาไปหาแนวกิน เคยกินไหม ง่าย
รถ
แข็งเหมือนเดิม <laughs> ไป
หมึกย่างอร่อยอร่อยจ้าน้ำจิ้มแซ่บ
แม่ค้าแซ่บไหม
แซ่บ
กินหนังกล้วยบ่
บอจ้า
กระเป๋าสวยมากเลย
จะไป
ตอนนี้เราอยู่ร้านกระเป๋าเราจะซื้อให้พนักงานไปจับฉลากกัน เราชอบ
ใบเท่าไหร่ครับเจ๊179
หลอกก็300ก็ได้
เออ
ครับพี่เนาะ
งานเราตัดเองเหรอ
ไปเลย3ใบ
สวยมากเลย
ใช่ใช้ได้
ชิคชิค
เอาอย่างนี้ไปด้วยอีทเนี่ย เป้เนี่ย
เออ
เอาเป้น่ารักดี
เป้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้450ตัวนี้
เอาหมายถึงนี่
เนี่ย
ตัวนี้มันโลกร้อน มันไม่มีอ๋อตัวนี้เหรอคะ
ร้อย
เมื่อกี้พายตัวนี้เหรอ390
ใช่ เออผมก็ว่าอยู่ทำไมมันถูกจัง
อ่า
พี่นึกว่าพายตัวนี้ พี่มองไม่เห็น
หรือว่าจะเอาเป้
เอานี่ด้วยเอาเป้ด้วย
อันนี้จะจุนะคะ
2ใบพอ
ได้ เป้ก็สวยนะทุกคนนะฮะ
ใช่เป้ก็สวย
มีสีนี้ไหมครับเป้
มันมีค่ะแค่นี้หมวกกางเกงใหม่ค่ะ
อ๋อเกี่ยวเหนียวซับนี่แหละ
ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับพี่
ดูลาดี ส่ง
เดี๋ยวไปเล่นที่ร้าน
อันนี้ L เท่าไหร่ครับพี่
29 ยืด30ได้ทุกตัวเพราะว่าขาเป็นคนขา มันเป็นทรงกระบอก
How much?
490 2ตัว900
ให้800พิเศษ กันเองค่ะ
สดชื่นมาก พอส ไข่นกกระทาจริงๆเหรอ
ไข่ไก่
อ๋อทำไมมันสีเหลืองอ่ะ
ปิ้งก็ออกเหลือง
อ๋อ ไข่อันไข่น้อยๆมันเนาะ
ไข่อ่อน
ไข่ไก่อ่อน
ต้องคิดดู
ไม่ได้เด้อ
เอา
เฮียสนอ
เอา
เอง
วันนี้เป็นวิธีการย่างข้าวโป่ง
คืนจะข้างมันไม่สิไหม
ไม่แล้ว
แกก็ไปมาเร็ว
บ่ได้ล่างโดนมันตะกี้เคยย่างอยู่
นี่แน่
คนมันปลาขาดุ
<laughs> ไม่ได้เรื่องนะเจ๊
แต่ก่อนที่ว่าจะใช้เป็นโคกไม้ทำ ก็เป็นตัดใส่ เครื่องมันจะละเอียดกว่า
ไปครับมา
ได้กินเสย
ไม่แล้ว
แล้วมันใหม่มันสีดำนะ เฮ้ยมันอาจี
เอาไม่ไม่ไม่
ต่อจะกินสัน
100 บาท ขายตอนเช้า
แม่ก็ต้อง
แต่เขาติดป้ายไว้อยู่ลูกเปิดวันไหนสงสัยไม่ขาย
อย่างนั้นเสีย10อันนี้นะ ธรรมดา
แบบงอๆอย่างนี้แหละอร่อย
ใช่แล้วครับ
ไม่ต้องตรงมาก โอ้ทั้งสี่แล้วมันแซ่บ
แซ่บแห้งเด้อโฆษณาหลายๆโฆษณาดังๆเด้อซอย14เด้อ
ข้าวโป่งซอย14โอ้ยเฮีย
14เด้อ
พอแล้ววะ พอแล้ว ต้องกรอบหลายเดือนใหม่
ขายมานานกว่า
นี่ก็กินได้
เขาขายเกิบด้วย ซัมมะปี ซัมมะปีคือขายทุกอย่างเลย
เสือทอง
เอาไหม
คืออะไรอ่ะ
กินกินกิน สวัสดีปีใหม่เนาะ
สวัสดีปีใหม่ ไข่จะมาโดยยังเจ้า
ลาวแม่
ไปเจ้าลาวจะมาไทย
ไปลาวแม่
ตรงนี้ที่เรามาถ่ายนี่นะ
ใช่ป่ะใช่ใช่
ใช่ เฮ้ยเงาแล้วตอนนี้
เออหลัง
วันนี้ที่สวนบ้านยายหนุ่ยปาร์ตี้กัน
ใช่มูลกับมันแม่ก็อยู่นั่นแหละค่ะ ไอ้นุ้ยมันชวน
นี่ไง แผนไทยแผน